สีม่วงมาเสื้อสีม่วงเสื้อสีม่วงเอ้ย สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมวัยรุ่นยุค90นะครับผมวันนี้ผมจะมาเปิด แพ็คนะครับผม Iconic Moment Manchester United นะครับผมเราจะพลาดได้ไงโหเด็กผีไม่ควรพลาดจริงๆแพ็คนี้ครับผมเรามาดูกันครับผมว่าในแพ็คนี้มีใครกันบ้างครับผม ในเวลาเสียทองอีกแล้วครับผม มาครับผมตอนแพ็คนี้จะมีนักเตะ ตำนานแมนยูทั้งหมด4คนนะครับผมคนแรก โคนะครับผมกองหน้า CF แล้วก็ LB ครับผมอวินนะครับผม เออร์วิน ล็อบสัน ล็อบสัน ตัวนี้ผมว่าคุ้มสุดแล้วในแพ็คนี้นะครับผมยอก โอ้โหแต่ละคนดีๆทั้งนั้น ค่าพลังโดยรวมถือว่าโอเคนะครับผม ได้อยู่นะได้อยู่นะ วันนี้ผมมีงบทั้งหมด 2,000 ทองนะครับผมที่ผมจะมาเปิดนะครับผมเรามาดูกันว่า จะเกลือหรือเปล่าจะเกลือหรือเปล่าผมขอเนี่ยขอได้สัก2คนน่ะ 2,000 ทองเนี่ย2คนน่ะถือว่าคุ้มแล้ว ถือว่าคุ้มแล้วมาเรามาจัดกล่องแรกกันเลยดีกว่าครับผม ไป100ทองแรกครับผมไปแล้วครับผม100ทองเข้าอังกฤษ ต้องอังกฤษเท่านั้นลงอังกฤษครับผม100ทองแรกจะมาเลยเสื้อสีม่วงไม่ใช่ครับผมแมนยูใครวะเนี่ย โอ้โหรัดฟอร์ดนะผมมี3ตัว3คนเลยโอ้โห ไปแล้วครับผมกล่องแรกครับผม100ทองแรกไปครับผม200ทอง อีก100ทองเข้าอังกฤษ มาดิครับยอก ล็อบสั้น ล็อบสั้นไม่ใช่ครับผม จบแล้ว อาร์เซนอลก็มา โอ้บอลทองดีไม่ได้บอลเงินนะครับผมปกติที่ผมเปิดแพ็คนี่ได้บอลเงินนะผมตอนนี้หมดไปแล้ว200ทองนะผมไปกล่องที่3จัดไป ไปแล้วครับอังกฤษยาวๆโอ้โหจบแล้วผมไม่ดูเลยโอ้โหบอลเงินชาวเก้04 300แล้วครับผม300แล้วเอ้ยอย่าเกลือนะอย่าเกลือเข้าไปแล้วอีกทีนึงอังกฤษอังกฤษ อังกฤษเสื้อสีม่วงมาเสื้อสีม่วงเสื้อสีม่วงเอ้ยมาแล้วโอ้ยเบอร์7ใครวะ ใครครับผม โอ้โห300ทองทั้งหมด400ดิโอ้โห ล็อกสั้น โอ้โห อุ้ยผมพอแล้วหยอกหยอกหยอก <laughs> มาตอนนี้ก็หมดไปแล้วผม400ทองนะครับผมไปกันต่อครับผมเครื่องกำลังติดครับผมดวงกำลังมาต้องจัดอย่างเงี้ยต้องจัด ไปอังกฤษต่ออังกฤษ อิตาลี โอ้โหบอลดำโดปะเนี่ย เบอร์7โอ้โหเบอร์10ใครวะ โอ้โหรู้เรื่องเลย รู้เรื่องเลยผมว่าแล้วอาราบาเนี่ยใช่ปะ ดีละอะไรดีบาร่าใช่ปะถ้าเกิดผมอ่านผิด <laughs> พลาดประการใดก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมไป500ทองผ่านไป เฮ้ยบอลดำมาหนึ่งคนแล้ว เฮ้ยตำนานมาแล้วหนึ่งคนอังกฤษ เสื้อม่วงเสื้อม่วงขอเสื้อม่วงขอเสื้อม่วงเฮ้ยโอ้โห DKR บอลดำเฮ้ยทำไมดวงมาจังว่าวันนี้ ในบอลดำมา2แล้วนะโอ้โหตำนานมาแล้วหนึ่งคน วิสุดว่ะสุดว่ะ ผมขอเนี่ยเออร์วินเนี่ยเออร์วินเนี่ยไปอาโคก็ได้ ได้หมดอะโคอะก็ได้มา ยอกก็ได้มา ขอเถอะมาโอ้จบแล้วจบแล้วผมไม่ดูเลยโอ้โหบอลเงินด้วยโอ้โหบาเยิร์นมิวนิก เฮ้ย ไปครับผมหมดไปแล้วตอนนี้ครับผมเท่าไหร่800ทอง800ทองอังกฤษ เสื้อม่วงมาเสื้อม่วงเสื้อม่วงโอ้โห DKR อีกแล้ว โอ้ย DKR ผมมี4แล้วเนี่ย4คนแล้วเนี่ย DKR เนี่ยโอ้โห มีฟิวเจอร์2มีบอลดำเนี่ย2โอ้โห ตายแล้วไปแล้วครับผม900ทองเข้าอังกฤษดิจาน ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสโอ้โหบอลเงิน โอ้โห โมนาโค เฮ้ย ไปแล้วครับผม 1,000 ทอง ไป อังกฤษ เสื้อม่วงเสื้อม่วงดิจานเสื้อม่วงเสื้อม่วงโอ้โหบอลดำแมนยูผมรู้แล้วใครแม็กไกว โอ้โหชัดเลยชัดเลย หามานานคนนี้หามานานผมเนี่ยโคตรอยากได้ ไปครับผมไปครับผม 1,000 ทองผ่านไปขอ 1,500 แล้วกันนะ ขอ 1,500 ทองไม่ได้หยุดครับผมโอ้โห จบแล้วจบแล้ว โมนาโคอีกแล้วไปครับผมต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยอย่างเงี้ยหัวร้อนละหัวร้อนแล้วหมดไปแล้ว 1,000 ทองครับผม 1,100 ทอง 1,200 ทองผ่านไปครับผมอังกฤษดิ ฝรั่งเศส โอ้ อะไรวะจานเอาหน่อยดิโอ้มาคนเดียวโอ้คุ้มไหมเนี่ย ไปครับผม ไปครับผม มาทีเถอะมา สัก2คน3คนก็ได้ยาวๆอังกฤษดิเสื้อม่วงขอเสื้อม่วงขอเสื้อม่วงเสื้อม่วงมาอีกแล้วเบอร์9โคแน่นอนโคแน่นอน โอ้โห ให้มันได้อย่างนี้ดิให้มันได้อย่างนี้ดิเอ้ยเอ้ยไหลแล้วตอนนี้ไหลแล้วต้องไปแล้วไปแล้ว มาเอาให้ครบ4คนอ่ะวันนี้ อังกฤษต่อเข้าอังกฤษโอ้โหฝรั่งเศสโอ้โหโมนาโคอีกแล้วไปครับผม ยาวๆรัวๆรัวๆเลยอย่างเงี้ย 1,500 ทองผ่านไปโอ้โหจบแล้ว โอ้โหชาวเก้04 โอ้ยไปครับผมขอเถอะขอเถอะ LB อะมาอังกฤษโอ้โหฝรั่งไอ้ลงโอ้โห บาซ่า ลงสเปนอีกแล้วไปแล้วครับผม 1,600 ทองผ่านไปครับผมไป มาอีกดิมาอีกมาอีกเอ้ยอังกฤษโอ้โหจบแล้วผมไม่ดูเลย ชาวเก้อีกแล้ว เฮ้ยมันชักจะไม่ใช่แล้วนะ มันชักจะไม่ใช่แล้วนะ มันชักจะไม่ใช่แล้วนะ 2,000 ทองโอ้โหจบโอ้โหอาราบา มาเยือนมิวนิก โอ้โหถ้าเกิดผมพูดชื่อผิดยังไงก็ขอประทานโทษด้วยนะครับผม โอ้ยไป อีก100 ทองลงอังกฤษดิโอ้โหไม่ลงอังกฤษเลยว่า โอ้โหลงแต่ฝรั่งเศสอะไรวะเนี่ยขอ200 ทองสุดท้ายครับผมทั้งหมดก็เป็น 2,100 ทอง ไปครับผมแพ็คนี้ขอเถอะขอเถอะ มาอีก2นะ ยาวๆเลยเนี่ยอังกฤษนะโอ้โหลงแต่สเปนฝรั่งเศสอะไรวะ โอ้โหหลังๆเริ่มแย่ไม่ใช่แล้วนะจานเริ่มไม่ใช่แล้วนะจาน ไม่ใช่แล้วนะจานพอครับผม 2,100 ทอง อังกฤษดิ โอ้โห อยากจะบ้าตาย โอ้ย โอ้ย โอเคครับผม ไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่านะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาดูด้านล่างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดประการใดหรือว่าทำอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ก็ สุดท้ายและท้ายที่สุดนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมใครเปิดได้ตัวอะไรกันบ้างนะผมเปิดได้นักเตะคนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาดูกันด้านล่างนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับ